ขอเจริญพร พี่น้องพุทธศาสนิกชน ทุกท่าน เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในวันนี้ จึงขอฝากข้อคิด เพื่อเป็นพรปีใหม่กับท่านทั้งหลาย อันที่จริงเรื่องของวันเวลานั้น ไม่มีวันไหนใหม่ไม่มีวันไหนเก่า เราสมมุติกันว่าวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า วันนี้เป็นวันต้อนรับปีใหม่ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราสมมุติกันมาแล้ว ก็ควรใช้ประโยชน์จากการสมมุติ ทำอย่างไร เมื่อถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้ เราท่านทั้งหลาย ก็มาทบทวนความหลัง ทบทวนเรื่องเก่ามาเริ่มต้นสิ่งใหม่ แก้ไขสิ่งผิดเตือนจิตเตือนใจของตน โดยเฉพาะ ยึดถือเอาประสบการณ์ชีวิตในหนึ่งปีที่ผ่านมานั่น เป็นบทเรียนของชีวิต เพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาเราท่านทั้งหลายก็ได้ผ่านความทุกข์ยากความลำบากเนื่องจากโรคระบาดโควิด -19 และก็ท่าทียังไม่มีว่าจะสงบในปีต่อไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความระมัดระวัง ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความตระหนักรู้ ก็เรียกได้ด้วยความตระหนักแต่ไม่ตระหนกด้วยความตื่นรู้แต่ไม่ตื่นตูม ใช้บทเรียนชีวิตในหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นเป็นประสบการณ์เรียกว่าแปลเปลี่ยนความสูญเสียให้เป็นความสร้างสรรค์เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสติปัญญา จนเกิดความรอบคอบรอบรู้รอบจัด ในการดำเนินชีวิตในกิจที่ทำเพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็ควรเปลี่ยนใจของเรานั้นเพราะว่าเมื่อเปลี่ยนพศใหม่เราก็ควรเปลี่ยนใจของเราให้ดีขึ้น เมื่อเปลี่ยนใจแล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกประการก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามเนื่องใน วันขึ้นปีใหม่นี้ อยากจะฝากสูตรพัฒนาชีวิตให้กับพวกเราทั้งหลาย ไว้นำไปประพฤติปฏิบัติซึ่งเป็นพรที่พระพุทธเจ้าฝากไว้ เรียกว่าพลังของชีวิต5ประการ ประการที่1พลังแห่งความหวังพลังแห่งความศรัทธา ซึ่งเป็นพลังที่สำคัญมาก คนเราถ้ามีความหวังมีความศรัทธาแล้ว ย่อม หวังได้ว่าจะก้าวไปสู่ข้างหน้าอย่างแน่นอนท่านบอกว่าเกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด มีรู้สุดสิ้นหวังดังมาดหมาย หวังไปเถิดหวังยั่งยืนมิคืนคลายปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจ ประการที่สองพลังแห่งการ มีวินัยกำกับตนเองให้มุ่งตรงไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างไม่ไขว้เขว แม้เผชิญปัญหาอุปสรรคต่างๆใดๆก็ตามไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยนั่นก็คือพลังของศีลหรือวิระเบียบวินัยทั้งในตนเองวินัยสังคมประเทศชาติ ประการที่3พลังแห่งความรู้ มันแสวงหาความรู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอทั้งความรู้ทางโลกและความรู้ทางธรรมหรือความรู้ทางวิชาชีพและความรู้ทางวิชาชีวิตตัวนี้ก็คือตัวสุตตะ ประการที่4พลังแห่งการจัดการอารมณ์ก็เรียกว่าจาคะ เพราะ ใจของเรานั้นเป็นเรื่องสำคัญถ้าใจดีแล้วทุกอย่างดีหมดถ้าใจเสียทุกอย่างเสียหมดเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักจัดการอารมณ์ตัวเองอารมณ์ใดๆที่ไม่ดีนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้จาคะหรือสละละอารมณ์เหล่านั้นออกไปเสีย ให้พยายามนึกแต่เรื่องดีๆที่เคยทำนึกถึงแต่คำดีๆที่เคยพูดนึกถึงแต่อารมณ์ดีๆที่เราเคยคิดฝึกพยายามรักษาจิตรักษาใจของตนนั้นให้สะอาดให้ผ่องใสอยู่เสมอประการสุดท้ายพลังแห่งปัญญาและความเพียร เมื่อเราพบเราเจอปัญหาใดๆก็ตามให้ใช้พลังปัญญาแห่งความเพียรนี้พิชิตปัญหาและอุปสรรคนั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าเราท่านทั้งหลายนำสู่แห่ง พัฒนาหรือสู่แห่งความเจริญของชีวิตที่เรียกว่าอารยวัตรคือศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาทั้ง5ประการนี้นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วหวังได้ว่าชีวิตของเรานั้นจะก้าวหน้าไปสู่ความเจริญที่ยิ่งยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดนี้จึงขอตั้งกัลยาณจิตอ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์อำนาจ บุญบารมีคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้อำนาจของพระบรมธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์จงมารวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญหมดทุกบทโศกบทโรคหมดภัยอยู่ที่ไหนอย่างไรขอให้พบแต่สิ่งที่ดีมีคุณธรรมความชั่วร้ายทั้งหลายอย่าได้ไกลกล้ำเข้ามาใกล้ใครคิดร้ายขอให้พ่ายแพ้ไปนึกคิดปรารถนาสิ่งใดๆขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสมตามความปรารถนาทุกประการขออำนวยอวยพรให้สุขสันต์วันปีใหม่ ขออวยชัยให้สุขีประภัสสร เริ่มต้นใหม่ด้วยสิ่งใหม่ไม่อาวรณ์วันเก่าก่อนวันวานที่ผ่านมาเริ่มฝึกใจให้ใสบริสุทธิ์เปรียบประดุจดวงแก้วใสที่ใฝ่หา จะพบสุขตลอดปีทุกเวลา อวยพรมาให้สมหวังอย่างตั้งใจ พรใดๆดีๆมีในโลกโชคใดๆดีๆที่ประสงค์สุขใดๆดีๆที่จำนงทั้งหมดจงสำฤทธิ์เป็นนิจเทินขอเจริญพร